นะครับ ก็วันนี้ก็หัวข้อก็วิธีทำคลิป หรือทำคอนเทนต์ให้คนดูเยอะ ให้คนดูเยอะๆ ก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่เป็นข่าวดังอยู่ครับ ไอ้ที่ว่าไปเต้นอยู่บนหลังคารถที่หน้าห้างโลตัสที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เมืองคาวากุจิโกะนะครับ ก็ <coughs> ยอดวิวเยอะใช่ไหมครับ ก็มันไม่เคยมีใครทำแบบนี้นะ คือพูดได้ว่า เริ่มตั้งแต่มีนักท่องเที่ยวคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นก็หลายปีอยู่แล้วนะครับ ไม่เคยมีใครทำแบบนี้ครับ ไม่มี ก็เลยก็ยอดวิวมันก็ธรรมดาใช่ไหมของคนอื่น แต่ของคนคนนี้ยอดวิวพุ่งกระฉูดขึ้นเยอะ เพราะก็ทำแปลกแหวกแนวครับ ก็ไม่แปลกอย่างไรล่ะครับ คนอื่นใครจะกล้าล่ะครับ ขึ้นไปเต้นอยู่บนหลังคารถ แล้วก็ไม่สวมเสื้อด้วย คนอื่นไม่กล้าทำครับ แต่เขากล้าทำก็ได้ยอดวิวเยอะนะที แล้วก็ดังข้ามวันข้ามคืนนะครับ แล้วถามว่ามันมีความผิดไหม ความผิดก็เล็กน้อย แต่ถ้าความคิดส่วนตัวนะ ส่วนตัวของผม ผมคิดว่าก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ก็แค่เขาขึ้นไปเต้นบนหลังคารถ ก็รถที่เขาขึ้นไปเต้นก็ไม่ใช่รถชาวบ้านนะ รถที่เขาเช่าแล้ว เขาเช่าแล้ว แล้วก็เจ้าของรถก็ยินยอมให้ทำเช่นนั้นได้ ถ้ามีความผิดจริงมันก็ต้องผิดกันหมดแหละครับ ทั้งผู้ที่ขึ้นไปเต้นและเจ้าของรถ แต่นี่ไม่ครับ มันก็ไม่ได้ผิดนะ เพียงแต่คนไม่พอใจในการกระทำแค่นั้นเอง ถ้าถามว่าด้านความผิดมันมีไหม ก็น่าจะไม่มี ก็ถ้าว่ามีจริงเขาก็คงจะรวบตัวไปแล้ว แต่นี่ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น นี่มันเป็นแบบนี้ ต่อไปก็คงจะมีคนเยอะแยะทำแบบนี้กัน อาจจะขึ้นไปทำท่าทางแบบอาจจะพาผู้หญิงขึ้นไปสักหนึ่งคนใช่ไหม แล้วผู้ชายขึ้นไปถึงก็ทำเยี่ยว เยี่ยว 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 กระเด้า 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 แบบนี้ก็ โอ้ คนก็ดูเยอะนะ ขึ้นไปกระเด้า กระเด้ากันบนหลังคารถ มันจะได้คอนเทนต์ที่แปลกนะ เพราะว่าจุดนั้นผมก็ ตอนผมไปเที่ยวญี่ปุ่น ผมก็เคยไปถ่ายภาพ คนไปถ่ายภาพกันเยอะ มันจะดังข้ามวันข้ามคืนนะครับ ไอ้นี่มันแบบเต้นบนหลังคารถมันน้อยไปครับ มันต้องขึ้นไปกระเด้า กระเด้า กระเด้า กระเด้ากันอยู่ครับ ก็ขวิดเอวก่อนนะครับ ขวิดเอวให้นวลทั้งสองคนนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ขึ้นไปบนหลังคารถแล้วกระเด้า กระเด้า แค่นี้ก็ได้ยอดวิวเยอะแล้วนะครับ ใครพูดอะไร เราอย่าไปสนมันครับ มันก็ ถ้ามองในภาพรวมมันก็ไม่ได้แปลก อย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็แค่เต้น แค่ขึ้นเต้นประกอบเพลงบนหลังคารถ แล้วมันจะแปลกอะไร แล้วมันจะผิดอะไร มันก็ไม่ผิด เพราะอันนี้ของกฎหมายเขาก็ไม่ได้ระบุไว้ว่าห้ามขึ้นเต้นบนหลังคารถ ไอ้ตีโคโยตี้ขึ้นเต้นอยู่บนกระบะรถก็ไม่เห็นมันผิด เยอะแยะ ตามงานมอเตอร์โชว์นะ ผู้หญิงนุ่งนิดห่มหน่อย สะดือล่ออยู่ ขึ้นเต้นอยู่บนกระบะรถนั้น เต้นอยู่โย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 ่ เด้งไปเด้งมา เด้งหน้าเด้งหลัง ก็ไม่ผิดอะไรเลย ไอ้นี่ก็แค่ขึ้นเต้น แต่คนเขาไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ แล้วถามว่าประเทศญี่ปุ่นเขาชอบไหม เขาไม่ชอบ เขาประณามครับ มันแค่ประณาม แต่มันเป็นคนเพียงคนเดียวใช่ไหมที่ทำแบบนี้ นักท่องเที่ยวอื่นเขาไม่ได้ทำแบบนี้ แล้วนักท่องเที่ยวอื่นเขากลัวจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของประเทศเรา บางคนว่าแล้วมันกระทบอะไร ก็อาจจะโดนทำวีซ่าก็ได้ ครั้งต่อไปนะครับ บางคนบอกว่าต้องทำวีซ่าแล้ว มันจะยากอะไรทำวีซ่า มันก็ ถ้าถามว่ายากไหม มันก็ไม่ยากหรอกนะ แต่มันต้องใช้เวลาครับ แล้วมันต้องออกเงินด้วยครับ ค่าทำวีซ่าเขาไม่ทำให้ฟรีๆ หรอก แต่ ณ ตอนนี้ก่อนแต่นี้ก็ไม่ต้องทำวีซ่า ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปสบายจืบ วีซ่าไม่ต้องทำ แล้วแต่หนึ่งอีกอย่างที่ญี่ปุ่นที่ผมไปเที่ยวก็ผมมีความรู้สึกว่ามันสะดวกสบายไปหมดนะครับ จองตั๋วเครื่องบินเราก็ไปส่วนตัวครอบครัว หรือถ้าคนที่มีแควนจะพาสาวแก่แม่ม่ายไปเที่ยวก็ได้สะดวกสบาย ไปแค่สองคนก็ได้ มันสะดวกสบาย ไปถึงไม่ต้องเช่ารถนะครับ นั่งรถบัสหรือนั่งรถไฟเที่ยวก็ยังได้เลยครับ ไม่ต้องไปกับคณะทัวร์ครับ มันเปลืองเงิน ไปเที่ยวญี่ปุ่นมันประหยัดนะ ประหยัดค่าใช้จ่าย บางคนว่าประหยัดอย่างไร ค่าเครื่องก็ปาเข้าไป 20,000 กว่าแล้ว ก็มันอยู่ที่ค่าเครื่องนี่แหละครับ ก็เราหาวิธีจอง อาจจะจองแบบว่า จองล่วงหน้าสัก 2 เดือนครึ่ง 3 เดือน คือพูดง่ายๆ ว่าถ้าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นให้ประหยัดแล้วครับ เราต้องจองตั๋วเครื่องบินไปกลับ อย่าให้เกินงบ 20,000 นะครับ แค่นี้ก็ประหยัดแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปเช่าโรงแรมนะครับ ไปเช่าโรงแรม แล้วถ้าใครขี้เกียจเช่าโรงแรมนะครับ มันก็มีวิธีนะครับ บางคนว่านอนที่ไหน ทำไมเช่าโรงแรม ก็เราจัดเมนูนะครับ แต่ว่าก็ตอนคืนแรกนะครับ ตอนคืนแรกเราต้องเช่าโรงแรมครับ ต้องเช่าโรงแรม เพราะถ้าเราไม่เช่าโรงแรมไว้ก็มันมีปัญหาเรื่องที่ว่า ตอนเราเข้าเมืองมันเข้าเมืองไม่ได้นะครับ เราต้องมีหลักฐานว่าเราไปพักที่ไหนใช่ไหมครับ เราอาจจะเช่าโรงแรมสักคืนหรือ 2 คืนนะครับ แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องเช่าก็ได้ เรานั่งบนรถไฟก็ได้ รถทัวร์ก็ได้ นั่งฮีบๆ หลับๆ ตอนกลางคืนก็เราไปที่ว่าเมืองที่มันไกลไปหน่อยนะครับ กะดูว่าเราขึ้นรถไฟประมาณสัก 20 นาฬิกา ถึงไปที่นู่นก็ใกล้ๆ รุ่งใช่ไหม ก็ไม่ต้องเช่าโรงแรม ก็นอนบนรถนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่ญี่ปุ่นดีอย่างไม่มีอาชญากรรมใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีอาชญากรรม แต่เราก็เที่ยวตามที่ชุมชนนะครับ ที่ในเมืองนะครับ อย่างชนบทผมก็ไม่รู้นะ ชนบทผมไม่รู้ แต่ว่าตามชุมชนตามในเมืองก็วิวสวยนะครับ วิวสวย ต่อไปมาพูดเรื่องผลกระทบที่ว่า เรียกว่าคนไทยคนนี้ก็แล้วกัน คนไทยคนนี้นะ ก็ที่เขาไปทำรีวิวแล้วยอดเยอะ เขาก็ทำแปลกกว่าเพื่อนนะครับ ก็ถามว่าเขาผิดไหม เขาก็ไม่ผิด เขาเป็นคนหัวดีนะครับ เป็นคนเก่งครับ เป็นคนเก่งหัวดีนะครับ รู้จักจะคิด คนอื่นไม่รู้จักจะคิด ไม่รู้จักจะทำครับ อย่าไปอิจฉาเขาเลย อย่าไปอิจฉาเขา ปล่อยเขาทำไปเถอะ แต่ผลกระทบอย่างว่าเลย อาจจะ ตอนนี้ที่โดนก็โดนแล้วนะครับ โดนยังไง เขากั้นแล้ว กั้นสแลมดังก์แล้วนะครับ ที่ตรงกลางถนนนะครับ พอเขากั้นสแลมดังก์แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า ไม่รู้ว่า ตามที่ผมดูในคลิปน่าจะกั้นที่ว่าริมถนนนะ ที่หน้าห้างนะ คงจะกั้นแล้ว แล้วทีนี้พอกั้นแล้วก็บรรยากาศมันก็วิวไม่สวยครับ นึกดูดิ ถ่ายวิวมันถ่ายยากใช่ไหม <laughs> แต่ก็กั้นสแลมดังก์แล้ว ก็เลยเป็นผลกระทบกับนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าถ่ายรูปยาก ถ่ายวิดีโอยาก เพราะเขากั้นสแลมดังก์เสียแล้ว เมื่อก่อนเขาเคยทำที่กั้นครั้งหนึ่งแล้วครับ ที่กั้นป้องกันคนข้ามถนน ณ จุดนั้น เพราะมันเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม แต่พออยู่มาระยะหนึ่งเขาก็ปลดออกนะครับ แต่พอโดนคนคนนี้ไปทำคลิปคอนเทนต์เต้นบนหลังคารถ เขาก็กั้นสแลมดังก์อีกแล้วครับ ก็ทำให้ภาพพจน์มันไม่สวยงามนะครับ ตอนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เลยกระทบกระเทือนไปหมดนะครับ ไม่ว่านักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ แต่คนที่ทำคอนเทนต์ขึ้นเต้นบนรถก็หว่านหมูไปแล้ว ได้ยอดวิวเยอะแล้ว ก็คลิปก็ไม่ได้ยาว สั้นๆ แต่ยอดวิวมันเยอะ มันได้เงินเข้ากระเป๋าเยอะใช่ไหม ก็ต่อไปก็ ถึงขั้นแสลมแล้วก็แต่ว่าไม่มีความผิดอะไร ผมเห็นก็ไม่มีความผิดอะไร เขาก็กลับเมืองไทยได้ปกติ ต่อไปคนก็ขึ้นไปทำมัน คอยดูสิ อาจจะมีคลิปขึ้นไปกระเด้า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 อยู่บนหลังคารถก็ได้ อาจจะมีโคโยตี้ขึ้นไปเต้นอยู่ก็ได้ เพราะอย่างไร เพราะประเทศญี่ปุ่นเมื่อก่อนนะครับ คนไปเที่ยวไม่เยอะนะครับ คนกลัวว่าภูเขาไฟระเบิดบ้าง อย่างนู้นอย่างนี้ พอมาช่วงหลังนี่ครับ คนก็ไปเที่ยวกันเยอะ พอคนไปเที่ยวกันเยอะ ทั้งคนไทย คนจีน คือสารพัดนะ ต่างชาติไปเที่ยวเยอะ เขาก็เลยมีเงินเข้าประเทศก็เยอะจากท่องเที่ยวนะครับ สังเกตว่าเขาจะปรับสถานที่ไว้รับนักท่องเที่ยวนะครับ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ คือไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่มีที่ตินะครับ ที่เที่ยวของญี่ปุ่นเขาจะทำไว้ดีหมด สะดวกสบายนะครับ ทำไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว อย่างผมจะยกตัวอย่างหมู่บ้านน้ำใสใช่ไหม เป็นที่ขายของ คือขายของให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เพราะคนในพื้นถิ่น ในท้องถิ่นก็ไม่ไปซื้อหรอกครับ เพราะสังเกตก็มันเป็นของที่ว่าซื้อมาฝากบ้าง ขนม ของฝาก เครื่องประดับ คือพูดง่ายๆ ว่า กลุ่มเป้าหมายของเขาที่เขามาขายสินค้าก็ขายนักท่องเที่ยวนะครับ คือเขาได้แต่ละปีก็ได้ โอ้ หลายล้านนะครับ ที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยว และทีนี้พอคนไทยไปทำแบบนี้ เขาก็ไม่เอาโทษเอาผิดอะไรหรอกครับ เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะกระทบกระเทือนนักท่องเที่ยว แต่ไม่แน่นะ อาจจะโดนทำวีซ่าก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะลงโทษด้วยการให้คนไทยทำวีซ่าก่อนไปญี่ปุ่นใช่ไหม เราก็ต้องทำครับ ต้องทำนะครับ 1,000 กว่าๆ ก็ต้องทำครับ เพราะถ้าไม่ทำเราก็ว่าเข้าประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ใช่ไหม แต่นะ ก่อนทีนี้ก็มันเข้าสบายนะครับ คือผ่าน ตม. ให้ได้นะครับ ตม. ที่ญี่ปุ่นไม่ถามอะไรนะครับ ตม. ญี่ปุ่นแปลกนะ ไม่ถามอะไรเลย เพียงแต่เราเตรียมเอกสารว่าเราว่าไปทำอะไรในญี่ปุ่น พักที่ไหน ก็แค่นี้ก็จบแล้ว เขาไม่ได้ถามอะไร เราแค่ยื่นเอกสารให้เขาดู เขาก็ดู เขาก็แปลเอาเอง ก็แปลเอาเอง เพราะเอกสารที่เรายื่นก็บางครั้งก็เป็นภาษาไทยใช่ไหม เราก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้าไปแล้วก็ถ่ายเป็นเอกสารออกมา แต่ที่ให้อีก เดี๋ยวนี้เราก็แค่สร้าง QR code ขึ้นมานะครับ ใน QR code เราก็ระบุไปหมดว่าเราชื่ออะไร เราไปเที่ยวเมืองไหนบ้าง พักที่โรงแรมไหนบ้าง เราก็แค่เอา QR code ไปสแกน เอาไปให้เครื่องสแกน เขาก็ดูข้อมูลเรา เขาก็ไม่ได้ถามแล้วนะครับ เขาก็ติดสติ๊กเกอร์ให้นะครับ ที่ญี่ปุ่นเขาไม่ประทับตราใน ในหนังสือเดินทางนะครับ ไม่ได้ประทับตราในพาสปอร์ตนะครับ เขาจะติดสติกเกอร์ Japan ให้นะครับ มันเท่ใช่ไหม ติดสติกเกอร์ให้ เขาไม่ได้ถามอะไรสักคำครับ รวดเร็วทันใจ เพราะเขารู้ว่าเขาดูข้อมูลแล้วก็คงจะมาท่องเที่ยว อย่างนักศึกษาที่ไปศึกษาญี่ปุ่นรู้สึกว่ามันมีน้อยนะ <laughs> มันมีน้อย ส่วนใหญ่ก็ไปท่องเที่ยวกันเสียส่วนใหญ่นะครับ ก็มันเข้าเมืองง่ายสะดวก แต่ตอนหลังจากนี้ไม่รู้ยังสะดวกหรือเปล่านะครับ ผมก็คิดว่าจะไปอีกนะ จะไปเรื่อยๆ ที่ญี่ปุ่น เพราะผมชอบในอาหารการกินมันอร่อย แล้วการเที่ยวไม่ว่าเที่ยวกลางวันกลางคืนก็สะดวกสบาย คือพูดง่ายๆ ว่าไม่ต้องระแวงระวังข้างระวังหลังนะ ที่ญี่ปุ่นไม่ต้องระวังอะไรนะครับ ขโมยกระเป๋าก็ไม่มี ล้วงกระเป๋าก็ไม่มี อาชญากรรมมันจะไม่มีนะครับ แต่ในเมืองในชุมชนนะ ไอ้ที่ว่าทุรกันดารผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเที่ยวทั่วไปนี่วิวสวยๆ ริมทะเล ก็ไม่มีอะไร เที่ยวกันอย่างสะดวกสบาย ค่าใช้จ่ายก็เยอะ ก็เนี่ยครับ การทำคอนเทนต์ ถ้าเคยกล้าทำ บางคนคิดได้แต่ไม่กล้าทำนะ คิดได้แต่ไม่กล้าทำ แต่ถ้าว่ากล้าคิดกล้าทำมันก็ดังง่ายๆ อย่างผู้หญิงก็เช่นกันนะ วิธีทำง่ายๆ ก็ไม่ได้ยาก เราก็แค่เราก็สร้างคอนเทนต์สั้นๆ ให้คนมารับ เอารถมารับเรา เราก็แค่วิ่งข้ามถนน แล้วให้ผ้าหลุดบนถนนครับ ให้ผ้าหลุดบนถนน แล้วทีนี้เราก็ฉวยผ้าบนถนน แล้วก็หิ้วให้คนเห็นสะโพกไปด้านหลังแบบนี้ก็ แล้วไปขึ้นรถ พอขึ้นรถเสร็จก็ปิดผ้ากระตวย หิบริมกระโปรงล่ออยู่ข้างนอกรถออก แล้วก็ออกรถ แค่นี้ก็คนดูกันเยอะแล้ว คนมันดูสะโพก ก็เนี่ย เป็นแบบเนี้ย คือก็คลิปจะดังทันที คือคลิปที่ว่าเราดูว่าเขาทำให้มันจะดัง แต่ถ้าไอ้ที่เราตั้งใจทำดี มันไม่ค่อยดูหรอกครับ คือพูดง่ายๆ ว่าคนชอบดูในสิ่งที่ไม่ดีครับ คือผมแนะนำสรุปก็ทำคลิปให้คนดูเยอะก็ทำคลิปที่ไม่ดี ในสิ่งที่ไม่ดีคนจะดูเยอะ ถ้าทำคลิปดีๆ คนไม่ค่อยดู ก็แค่นี้เอง ก็ผมก็จบไลฟ์สดแค่นี้ สวัสดีครับ